สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำสูตร10ล่าง 10ล่างนะครับ4สูตรชนแล้วมานะครับชนตัวเดียวด้วยนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณา อีก4สูตรนะครับอีก4สูตรลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ที่ผ่านมานั้นชนแล้วมันก็มานะครับ แต่งวดนี้ เรามาพิจารณาดูว่ามันจะมาหรือไม่นะครับสำหรับ4สูตรนี้ชนแล้วมานะครับ เอาละครับตามธรรมเนียม เราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับก่อนจะเข้าเรื่องกันนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ซึ่ง ทั้ง4สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ เอามาให้ท่านได้ชม ได้นำไปพิจารณาดูนะครับ มาดู ผลการคำนวณเลยนะครับส่วนวิธีคำนวณนั้นไปดูช่วงท้ายกันนะครับ อ้าว งวดแรกนะครับสูตรที่1ผลการคำนวณได้026สูตรที่2ได้8257สูตรที่3ได้8249สูตรที่4ได้235นะครับ ทั้ง4สูตรนะครับชน ที่เลข2ตัวเดียวนะครับ ชนที่เลข2ตัวเดียวนะครับ ชน2สูตร3สูตรเราไม่เอานะครับเอาทั้งต้องชนครบทั้ง4สูตรนะครับ1สูตร2สูตร3สูตรแล้วก็4สูตรนะครับชน4สูตร นะครับ ต่อมา2ตัวล่างก็ออกนะครับ2 1นะครับ2 1หลัก10ก็คือ2นะครับก็ เข้าที่เลข2นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา สูตรที่ 1 ผลการคำนวณได้ 248 นะครับ สูตรที่ 2 ผลการคำนวณได้ 0479 นะครับ สูตรที่ 3 ได้ 4805 นะครับ สูตรที่ 4 ได้ 457 นะครับ ทั้ง 4 สูตรนะครับ ชนที่เลข 4 ตัวเดียวนะครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร แล้วก็ 4 สูตรนะครับ ชนที่เลข 4 ทั้ง 4 สูตรตัวเดียวนะครับ ก็คือเลข 4 ต่อมา 2 ตัวล่างก็ออก 4 6 นะครับ 4 6 หลัก 10 ก็คือ 4 ก็เข้าที่เลข 4 นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่ 1 ผลการคำนวณได้ 026 นะครับ สูตรที่ 2 ได้ 2691 นะครับ สูตรที่ 3 ได้ 2683 นะครับ สูตรที่ 4 ได้ 235 นะครับ ทั้ง 4 สูตรชนกันที่เลข 2 ตัวเดียวนะครับ ชนที่เลข 2 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร แล้วก็ 4 สูตรนะครับ ต่อมานะครับ 2 ตัวล่างก็ออก 28 นะครับ หลัก 10 ก็คือเลข 2 นะครับ ก็เข้าที่เลข 2 นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่ 1 ผลการคำนวณได้ 915 สูตรที่ 2 ได้ 9368 สูตรที่ 3 ได้ 9350 สูตรที่ 4 ได้ 902 นะครับ ทั้ง 4 สูตรชนกันที่เลข 9 นะครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร แล้วก็ 4 สูตรนะครับ ชนกันที่เลข 9 ตัวเดียวนะครับ ต่อมา 2 ตัวล่างก็ออก 94 นะครับ หลัก 10 ก็คือ 9 นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่ 1 ผลการคำนวณได้ 793 สูตรที่ 2 ได้ 3702 สูตรที่ 3 ได้ 7138 สูตรที่ 4 ได้ 346 นะครับ 346 ทั้ง 4 สูตรชนกันที่เลข 3 นะครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร แล้วก็ 4 สูตรนะครับ ชนที่เลข 3 ตัวเดียวนะครับ ต่อมา 2 ตัวล่างก็ออก 37 นะครับ 37 หลัก 10 ก็คือ 7 นะครับ สูตรทั้ง 4 สูตรนี้เป็นสูตรหลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมครับ 4 สูตรนี้เป็นสูตรหลักหน่วยนะครับ หลัก 10 ก็คือ 3 ก็เข้าที่เลข 3 นะครับ งวดต่อมานะครับ ผลการคำนวณได้สูตรที่ 1 ก็คือ 915 นะครับ สูตรที่ 2 ได้ 8257 นะครับ สูตรที่ 3 ได้ 4805 นะครับ สูตรที่ 4 ได้ 457 นะครับ ทั้ง 4 สูตรชนกันที่เลข 5 นะครับ ตัวเดียวนะครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร แล้วก็ 4 สูตรนะครับ ชนกันที่เลข 5 ตัวเดียวนะครับ ต่อมา 2 ตัวล่างก็ออก 59 นะครับ หลัก 10 ก็คือ 5 นะครับ ก็เข้าที่เลข 5 นะครับ เป็นสูตรหลัก 10 ล่างนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้จำไว้ให้ดีนะครับ ทีนี้มาดู งวดประจำวันที่ 16 เดือน ตุลา 2567 นะครับ จะได้เลขอะไร มาดูวิธีคำนวณกันนะครับวิธีคำนวณ ทั้ง 4 สูตรนะครับ วิธีคำนวณนะครับ สูตรที่ 1 ใช้หลัก 10 1 ครั้งบวกหลักหน่วย 1 ครั้งแล้วก็บวกหลัก 10 ล่าง 1 ครั้งนะครับ แล้วมาบวกหลัก 10 3 ตัวหมุนครั้งที่ 4 3 ครั้งแล้วก็บวกกับ หลักหน่วย ครั้งที่ 4 1 ครั้งนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวก2บวก4นะครับ สูตรที่ 2 นะครับ ใช้หลักหมื่น2ครั้งบวกกับหลักหน่วย2ครั้งแล้วก็มาบวกกับหลักร้อยครั้งที่ 4 1 ครั้งนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวก4บวก3แล้วก็บวก2นะครับ มาดูการคำนวณนะครับ6บวก5เป็น11 11บวก5ก็เป็น16 16บวก8นะครับ6 3ครั้งก็คือ8นะครับ16บวก8ก็เป็น24 24บวก6ก็เป็น30นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0 0บวก2ได้2 2บวก4ก็ได้6นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ1 2ครั้งก็คือ2 5 2ครั้งก็คือ0 2บวก0ได้2 2บวก5ได้7นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7 7บวก4ได้11ก็คือ1 1บวก3ได้4 4บวก2ก็ได้6นะครับ ต่อมาสูตรที่3นะครับ ใช้ หลัก10 2ตัวล่างนะครับอันนี้หลัก10 2ตัวล่าง หลัก10ไม่ใช่หลักหน่วยนะครับขออภัยนะครับ หลักหน่วย2ตัวล่างนะครับ2ครั้งนะครับ บวกกับ หลักร้อย หมุนครั้งที่4 1ครั้ง บวกกับหลักหน่วย หมุนครั้งที่4 2ครั้งนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวก4บวก2แล้วก็บวก5นะครับ สูตร ที่4นะครับ ให้ใช้ ลุงเนียงไม่ได้เขียนไว้นะครับอันนี้ก็คือคอ2นะครับ อันนี้คอ4นะครับ อันนี้3ตัวหมุนครั้งที่2นี่3ตัวหมุนครั้งที่4นะครับ ใช้หลักหน่วย หมุนครั้งที่2 2ครั้ง บวกกับหลักร้อยหมุนครั้งที่4 3ครั้งแล้วก็บวก4คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวก1แล้วก็บวก2นะครับ มาบวกดูสูตรที่2สูตรที่3นะครับ9 2ครั้งก็คือ8 6 2ครั้งก็คือ2 8บวก5เป็น13 13บวก2ก็เป็น15นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5 5บวก4ก็ได้9 9บวก2ก็ได้11ก็คือ1 1บวก5ก็ได้6นะครับ สูตรที่4 2 2ครั้งก็คือ4 5 3ครั้งก็คือ5 4บวก5ก็เป็น9 9บวก4ก็เป็น13นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3บวก1ก็ได้4บวก2 4บวก2ก็ได้6นะครับ ทีนี้ก็จับ มาดูกันนะครับชนกันที่ ทั้ง4สูตรชนกันที่เลข6นะครับเห็นไหมครับ ลงท้ายที่เลข6หมด ก็มาดู สูตรที่1นะครับ026 026นะครับ สูตรที่2นะครับ7146นะครับ7146สูตรที่3ได้5916นะครับ5916นะครับสูตรที่3แล้วสูตรที่4นะครับ ได้346นะครับ ก็ได้346ทั้ง4สูตรนะครับมาดูตัวชนนะครับ6ชน1สูตร2สูตร3สูตรแล้วก็4สูตรนะครับ ชน6ตัวเดียวนะครับ4สูตรชน6ตัวเดียว ก็ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ก็ มีโอกาสเป็นไปได้กับเป็นไปไม่ได้ก็ เท่ากันทุกสูตรนั้นมีเข้ามีหลุดเท่าๆกันนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ซึ่ง หลักหน่วยนั้นหลักหน่วย4สูตรลุงเนียงก็ได้ลงให้ไปแล้วนะครับ ก็ มาจับคู่กันนะครับ อย่าลืมนะครับวันนี้ หลังจากจบคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็จะสรุป2ตัวล่างนะครับ จะสรุป2ตัวล่าง ต่อจากสูตรนี้นะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรสุดท้ายของสูตรเลขล่างนะครับ เพราะว่าคลิปต่อไปจะเป็นสูตร เป็นชุด สรุป 2ตัวล่างนะครับให้ท่านผู้ชมคอยติดตามนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ